หล่น <laughs>
Ja, ist ja okay. Guck mal auf.
ทั้งนั้นเลยจ้า Heinsteinmirror คือชื่อเขาค่ะ นี่ดอก สอง โอ้ย อร่อยค่ะ กินหลายทีแล้ว <laughs> เขาจะมีความหวานนิดๆ แล้วก็ฉ่ำน้ำ กรอบเคี้ยวดังสวบสวบสวบ ตระกูลเดียวกับพวกผักลืมผัว แต่ว่าเขาจะมีคล้ายกันเยอะมาก ดอกขาวๆแบบนี้ เนี่ยใบเขาจะ ออกมา สลับกันแบบนี้ ออกมา ตรงข้ามกันแบบนี้ แล้วเขาก็จะมี เล็กๆมา แซม เนี่ย ตรงนี้ก็มี
Na dann. Eineinhalb wäre, wenn ja
อันนี้
auch halt wäre.
Heinsteinmirror เป็นพวกตระกูลเดียวกับพวกผักลืมผัว
Kleine für die Pfote. Ne?
อร่อยมากอันเนี้ย
Süß aber auch nicht bitter. Sonst mache ich
ดูดอก
wenn ich welche mitkriege, dann muss die ein bisschen halt von Milch extra. Trinkt ja auch nicht jeder. So wie sonst auch andere. Meistens trinke ich Schmack. Und etwas kräftiger. So
หล่น กินก่อน มีความหวาน นิดๆ มีความฉ่ำ
Dann
นี่พวก ฉ่ำ
Ja, konnte ich nicht.
ไม่ขมนะ ไม่มีรสขมเลย
Dann hat
ออกหวาน
die Finger.
ฉ่ำ แค่ เหมือนกิน
Die Dreifache Menge wie normal.
Na, schmeckt
ผั
denn?
กแว่น โอ้ What is that?
Einkaufsfarbe.
อ๋อ kann man nicht essen.
Mit kleinen Vögelchen.
นังก็เก็บเปลือกไข่นกมา ให้ จะกินได้ที่ไหนแล้ว เก็บมาให้ดูเนาะขอบคุณค่ะ
Hat aber so einen Löffel dabei, ne? Oder?
จะกินแล้วนะ
Nein, nein.
อันนี้ผักเสี้ยนจ้ะ
Und die Hälfte?
เต็มเลยอะ Sternmiere Hein Sternmiere
Gemacht, ja. Hat sich aber
อันนี้จะกินแล้ว
bedeckt gehalten, ne?
ทั้งนั้นเลย เก็บไม่หวาดไม่ไหวหรอกค่ะ
Mhm. Schön. Und vor allen Dingen, was schön ist, ist,
Schön und lecker.
wie filigran diese Blättchen hier so sind.
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ กดติดตาม ไว้จะได้แวะมาชมกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ